สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ นี่ยายจอยสิมานึ่งปลาทู ยายจอยซื้อปลาทูมางามงามพี่น้องนี่ตัวงามๆยายจอยก็เลยเอาเพิ่นออกมาแช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือไว้ ไปสามชั่วโมงแล้วพี่น้อง ยายจอยแช่น้ำเกลือไว้ขี้เกลือเพิ่นก็เอาออกแล้วนะว่ามีขี้เด้อพี่น้อง งามงามเลย ตัวใหญ่ ยายจอยก็สิมานึ่งบัดนี้ ทำเป็นปลาทูนึ่งไว้กินเนาะค่ะเนาะ มีแต่ตัวสวยๆแช่น้ำเกลือจักหน่อยกันพี่น้อง ล้างน้ำเกลือก็ล้างทีนึงแล้วล้างเกลือล้างทีนึงแล้วบัดนี้เอามาแช่บัดนี้ น้ำเกลือยายจอยก็ล้างเรียบร้อยเอาเกลือล้างเพิ่นโตเพิ่นเท่ากันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เอาแช่ไว้จักหน่อยกัน นี่ยายจอยก็สิเอามานึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าหน้างอคอหักว่าซั่นว่า อืม เขาก็หักนี่สะก้อนเนาะค่ะเนาะ น่ะ บ่งอเฮาก็หักมันงอเองมันหนามันเนาะ ยายจอยบ่มีอัน นั่นหนึ่งยายจอยเอานี่เด้อพี่น้องหนึ่ง สับตัวเอาตัวน้อยตัวใหญ่ นี่ยายจอยก็มาหัก หักกระดูกมันมองนี่เนาะค่ะเนาะนี่ นี่ หนึ่งสองตัวทีละสอง ทีละสองตัวก่อนพี่น้อง นี่ เฮ็ดทีละสองตัวก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ยายจอยก็จะเอาไปหนึ่ง จ้า ทำทีละสองเพราะว่ามันเข่งหน่อยบ่มีเข่งเอานี่แหละพี่น้องเข่งพลาสติกเนาะค่ะเนาะ จำเป็นมีหยังเขาก็ดัดแปลงเอาพี่น้องจ้า เข่งที่สอง เข่งที่สองพี่น้อง หน้างอคอหัก ได้ยักโตพี่น้องหนึ่งสอง จอยก็ให้ใส่เข่งไว้ มันบ่หักเฮาก็หักเอาหน้ามันเนาะนี่ ไปสองพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งบัดนี้รอให้หม้อเดือดก่อนพี่น้อง หม้อบ่ทันเดือด พอหม้อเดือดเดือดแล้วบัดนี้เฮาก็เอาไปนึ่งเฮาก็ผ่อนไฟลงพี่น้อง หนึ่งยี่สิบนาทีพี่น้องยายจอยนึ่งเนาะบ่แม่นนึ่งเด้พี่น้องต้มเอาค่ะเอาไปต้มเนาะค่ะเนาะ บ่ได้นึ่งเด้อค่ะเด้อเอาไปต้มค่ะ ปลาปลาทูนึ่งซื่อๆดิแต่ว่าเอาไปต้มเพราะว่ายายจอยเคยเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ เคยเฮ็ดกินซื้อปลาทูสดมายายจอยก็เฮ็ดกินเองเลย บัดนี้พอหม้อเดือดแล้วพี่น้อง ยายจอยข้างหม้อให้เดือดแล้วบัดนี้ยายจอยสิเอาปลามาลงเพิ่น ปลาทูมาลงเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาบัดนี้ ปลาทูลงแล้วปิดฝาไว้พี่น้อง ต้มเพิ่นประมาณสัก จะไปต่อยเพิ่นนะพี่น้องจ๋าต้มเพิ่นไว้จังซี่ล่ะ ไฟบัดเฮาผ่อนไฟลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายจอยเอามาใส่เตาฟืนพี่น้องเพราะว่าเตาฟืนนี่มันสิกำหนด อันไฟได้เนาะ แต่ว่าคันใส่เตาไฟฟ้ามันกำหนดไฟบ่ได้ อันนี้มันกำหนดไฟได้ยายจอยก็เลย นี่เอามาต้มเตาฟืน ต้มไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง กดเพิ่นให้มันลง ว่าเฮาบ่มีเข่งเนาะเฮาเอาอันนี้ จะไปต้มน้ำเดือดๆแห้งๆเลยพี่น้องพอน้ำมันเดือดๆแล้วบัดเฮาก็ค่อยยับออกมาบัดนี้ ยับออกมาให้เพิ่นพอหุ่มบัดนี้นี่ ไว้เพิ่นเดือดคักเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นเดือดคักปลาเพิ่นก็สิแตกพี่น้องอืม เพิ่นสิแตกเพิ่นสิบ่งามเพิ่นสิบ่ใสอืม นี่ ยายจอยต้มไปอีกจักหน่อยก่อนประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวจะมาเมืองกันเนาะค่ะเนาะบัดนี้ยายจอยก็สิไปนอกน้ำเย็นพี่น้อง ตูปลาทูเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง อืม ยายจอยก็ถอยออกจากไฟเนาะค่ะเนาะถอยออกจากเตาฟืน ค่อยๆค่อยๆอันนั้นเพิ่น บ่แม่นว่าเพิ่นเดือดตุ้มๆจุ่มๆเดะพี่น้องเดือดปลาเนื้อปลาเพิ่นสิแตกออกเบิดเลย ยายจอยก็ค่อยๆเพิ่นนั่น ที่แรกเอาลงที่แรกน้ำต้องเดือดเด้อพี่น้องจ๋าพอ ให้เพิ่นเดือดจักห้านาทีแล้วเราถอยออก เราเบี่ยงออกเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็เฮ็ดไปจักยี่สิบนาทีแล้วเรา เอาลงมาบัดนี้ไปนอกน้ำเย็นบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่เข่งแรกเด้อพี่น้องบ่ทันได้สุกเข่งแรกค่ะเข่งแรก พอยี่สิบนาทีต่อไปยายจอยมาแช่น้ำเย็นเลยพี่น้อง นอกน้ำเย็น น้ำเย็นมีน้ำแข็งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยมานอกน้ำเย็น นี่ วันนี้เข่งที่สองวันนี้ยายจอยก็จะไป นั่นต่อเนาะพี่น้องเข่งนี้ยายจอยก็นอกน้ำเย็นไปก่อน ยายจอยเอาเข่งที่สองนี่ไปนึ่งอีกกัน จอยนอกน้ำเย็นไว้เอาออกนอก นอกไว้เพิ่นลอกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำแข็งนี่ นี่ยายจอยนอกไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็เอาออกเพิ่นก็สิงาม เอามาใส่เข่งใหม่อีกบัดนี้พี่น้องจ๋า ใส่เข่งอีก หักคอมันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ว่าหน้างอคอหักแล้วเนาะ มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องยายจอยไปได้มางามงาม แถมบ่แพงอีกต่างหากแต่เฮาไปซื้อกันเพิ่นนึ่งสำเร็จรูปนี่โอ้ยแพงเด้อพี่น้องเอ้ยเข่งหนึ่งเข่งไปสิบห้ายูโรพุ่น สิบห้าหรือว่ายี่สิบยูโร เข่งหนึ่งมีสามตัวหนึ่งเด้ นี่ หน้างอคอหัก เอางอเอามันโหลดเอาคอมันงอเอาโหลด เตรียมไว้เถอะนึง อันที่ยายจอยอัน นึ่งแล้วนะคะเนาะ ยายจอยนอกน้ำเย็นไว้ค่ะ ยายจอยสิเอาขึ้นนี่บัดนี้พี่น้อง เอาขึ้นใส่อัน ใส่กระจาดไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่กระจาดไว้ คอยตักขึ้นนี่พี่น้องจ๋าเหมือนว่า สิเฮ็ดขึ้นได้เด้ ย่านปลาเพิ่นลอกเนาะ ยายจอยมานอกน้ำแข็งแล้วยายจอยก็เอาขึ้นมา พี่น้องจ๋าเห็นบ่ หม้อที่ยายจอยไปต้มยายจอยใส่เกลือนำเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยใส่เกลือนำ ใส่เกลือสองช้อนใหญ่เฮาล่ะช้อนสดกินเฮานี่ล่ะสดช้อนแกงนี่ล่ะนี่เห็นบ่ ปลาทูนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบ่ลอกเห็นบ่ มาปล่อยมันสะเด็ดน้ำ เพิ่นก็สิออกมาเป็นแบบนี้ เห็นบ่ จอยเคยนึ่งกินเอาเนาะพี่น้องเนาะซื้อปลาทูสดมามานึ่งกินเองอืม เออเฮาก็ย่ำเฮาสิกินเฮาก็ยังเอาออกมาอีกเทื่อนึง อันนี้เข่งที่สองพี่น้อง ในหม้อนี่ยายจอยใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อเกลือสองช้อนโต๊ะ ปลาทูก็ไปแช่เกลือก่อนล้างน้ำเกลือก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แช่เกลือประมาณจักสามสี่ชั่วโมงเนาะ เกลือก็แล้วแต่พี่น้องมักเค็มบ่เค็มมักนัวบ่นัวเนาะความนัวหั่นแล้วแต่เฮาปรุงปรุงเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นก็สิออกประมาณนี้เฮาก็ค่อยลุ่ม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 เพิ่นเนาะ เข่งที่สองพี่น้อง โอ้ หางเพิ่นเงื้องเถอะเลอเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หางเพิ่นหางเพิ่น ช่วยยกออกก่อน นี่ ไงพี่น้อง นอกน้ำเย็นไว้ เข่งที่สองจ้าเสร็จแล้ว เอามานอกน้ำเย็นไว้เนาะ นี่อันนี้ยายจอยเอาออกจากน้ำเย็นแล้ว งามอยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ อยู่ในน้ำเย็นอยู่ เหลืออีกสองเข่งพี่น้อง งามงามงาม ได้มาคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ กดซับตะไคร้อย่าลืมกดกระดิ่งดำให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อยายจอยขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเมืองคลิปยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หนึ่งปลาทูเด้อพี่น้องเด้อคลิปหนึ่งปลาทูจ้า